สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการตะเวนโรงพักนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับภารกิจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยจากทั่วประเทศนะครับวันนี้เรามาสัญจรกันที่จังหวัดสระแก้วครับร่วมพูดคุยกับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะครับพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้การครับเห็นผู้การนี้มารับตำแหน่งเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับผมตอนมาก็เห็นบอกว่าเจอสถานการณ์น้ำท่วม
ตุลาคมครับ ก็ตรงนี้เป็น หลายๆจังหวัด
ครับ
โดยเฉพาะในแถบภาคตะวันออกนี่เจอกันหลายจังหวัดนะครับ
ครับ
และสระแก้ว วันแรกที่เรามาเหยียบเลยเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มมีการรับน้องเลย
ครับ
ก็เป็นเรื่องดีครับเพราะว่ามันจะได้ ในส่วนตัวเป็นเรื่องดีสำหรับ วัดกำลังตำรวจของเราว่าเราพร้อมแค่ไหนแต่อาจจะเป็นเรื่องโชคร้ายสำหรับคนพื้นที่นะฮะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ซึ่ง หลังจากมาวัดกำลังตำรวจสระแก้วแล้วผมคิดว่า ผมโชคดีที่ได้มีพี่น้องตำรวจสระแก้วที่มีความพร้อมทั้งในเรื่องจิตใจทั้งในเรื่อง
ครับ
ขวัญกำลังใจต่างๆเนี่ยดีมากนะครับทันทีที่เกิดภาวะน้ำท่วมเนี่ยผมยังไม่ได้สั่งการเลยการจัดการค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
เราก็แค่เข้าไปบำรุงขวัญตำรวจที่เขาประสบภัยด้วยแล้วก็ไปจัดระบบระเบียบให้มัน เป็นกิจลักษณะนิดเดียวแล้วเข้าที่เข้าทางได้เร็วครับ
ครับ ได้ครับนั่นก็คืองานแรกที่มาถึงเลยนะครับจังหวัดสระแก้วครับแล้วท่านผู้การนะครับ
ครับครับ
จังหวัดสระแก้วเราเป็นจังหวัดที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับความยาวกว่า165กิโลเนี่ยท่านผู้การมีการ
ครับ ครับ
มีนโยบายในการดูแลเรื่องความมั่นคงความปลอดภัยทั้งชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนยังไงครับ
ครับตรงนี้จังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นจังหวัดที่จำเป็นต้องมี ลักษณะพิเศษในการจัดการนะครับอย่างที่พิธีกรบอกว่า
ครับ
พื้นที่แนวชายแดนมันยาวมาก
ครับ
ลำพังตำรวจเองเนี่ยทำงาน ลำพังไม่ได้นะครับ
ครับ
การบูรณาการกำลังไม่ว่าจะฝ่ายทหารฝ่ายปกครองหรือแม้กระทั่งภาคเอกชนเนี่ย มันจะต้องมีการทำงานร่วมกันแบบเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีการแบ่งแยกกระทรวงนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วท่านบอกว่า
ครับ
เราเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาทำงานในพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่ลักษณะพิเศษอย่างนี้เนี่ยมันจะแบ่งแยกกระทรวงไม่ได้มันจะเป็นเนื้อเดียวกันเราจะมีการพบปะกันอยู่ตลอดเวลานะครับมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ถ้าดูย้อนไปประวัติศาสตร์จริงๆแล้วจะเห็นได้ว่า สถานการณ์ชายแดนด้านสระแก้วไม่เคยมีปัญหาด้านสู้รบ
ครับ
นะครับ เราเป็นประเทศที่ทำการค้าร่วมกันตลอดแล้วก็เวลามีสถานการณ์สู้รบแนวอื่นเนี่ยแนวนี้จะนิ่งเลย
อืม ครับ
เพราะว่าประชาชนทั้งสองประเทศไม่มีความรู้สึกว่าเป็นประเทศเราประเทศเขา มันรู้สึกว่า เราคือแผ่นดินเดียวกัน
พี่น้อง
แล้วก็
ครับ
อยู่ร่วมกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับการค้าแถบนี้จึง
ครับ
พัฒนาเจริญขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ข้าราชการโดยเฉพาะข้าราชการตำรวจเองข้าราชการฝ่ายความมั่นคงเองเนี่ยทำงานไม่ยากนะครับเพราะว่า
อืม ครับผม ครับ
นอกจากเราประสานร่วมมือกันระหว่างข้าราชการภายในจังหวัดแล้วเนี่ยข้าราชการฝั่งกัมพูชาเราก็ร่วมมือกันตลอดเวลานะครับมีการไปเยือนกันมีการประชุมมีการรับประทานอาหารร่วมกัน
ครับ
ข้าราชการฝั่งนู้นเนี่ย พูดไทยได้
อ่าแล้วในส่วนของเราเองครับ
ค่อนข้างมากฝั่งเราเนี่ยเวลานี้ผมกำลัง มาย้อนมองตัวแล้วว่าข้าราชการกัมพูชาเนี่ยเขาศึกษาภาษาไทย
ครับ
ของเราเนี่ยกำลังค่อนข้าง พัฒนาไปช้าเพราะว่าเราอาจจะไปโฟกัสในเรื่องภาษา
ครับ
อังกฤษจริงๆแล้วเนี่ยสระแก้วมันต้องพัฒนาภาษากัมพูชาก่อนวันนี้ผมก็เลยมีนโยบายซึ่งเป็นนโยบายท่านผบ.ตร.ด้วยว่า
ครับ อืม ครับ
ภาษาที่จำเป็นต้องใช้ในพื้นที่เนี่ยนอกจากภาษาไทยแล้วเนี่ยภาษากัมพูชาจำเป็นนะครับ
ครับ
หน่วยราชการในพื้นที่สระแก้วเนี่ยนอกจากจะมีข้อความภาษาไทยติดไว้จะมีภาษาอังกฤษจะมีภาษากัมพูชาประกอบด้วย
อืม รวมถึงโรงพักของเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ตอนนี้ท่านผู้การนำร่องสักกี่โรงพักที่จะทำในลักษณะนี้
คือ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีแนว ติดชายแดนกัมพูชาเนี่ย
ครับ
เราทำหมดนะครับก็เป็นไปตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ครับ
2ด้วยว่าจะทำให้โรงพักของเราเนี่ยเป็นโรงพักที่ต้อนรับ
ครับ
ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาตินะครับ
ครับโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านผู้การครับแล้วนโยบายในการให้บริการพี่น้องประชาชนล่ะครับเช่นการจัดการบริหารจัดการแบบ one stop service ในโรงพักหนึ่งให้เบ็ดเสร็จเลยครับท่านผู้การมีแนวคิดยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมค่อนข้างจะโชคดีที่
ครับ
ไม่ต้องมาคิดใหม่ทำใหม่เลยแค่ผมทำตามนโยบายท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ครับ อืม
กับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2แค่นี้ผมคิดว่าทำได้สัก 80% ผมคิดว่า ชาวสระแก้วอนุโมทนาสาธุแล้วนะครับเวลานี้ผมกำลังนำนโยบายของท่านผบ.ตร.
ครับ ครับ
นะครับนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2เนี่ยท่านผบ.ตร.มีนโยบายเน้นหนัก16ข้อท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
คือ
2มีนโยบาย เร่งรัด3ประการผมเรียกว่านโยบาย 16+3 เนี่ย เอาตรงนั้นมาแปลงเป็นแผนการปฏิบัติซึ่งตรงนี้เรามีการติดตามการปฏิบัติตามแผนอยู่เป็นระยะนะครับซึ่งผมคิดว่า
ครับ ครับ
เอานโยบาย นะครับมาแปลงเป็นกลยุทธ์และแปลงแผนปฏิบัติตรงนี้ทำให้เรามีแนวทางเดินที่ชัดเจนนะครับว่าช่วงนี้เรากำลังจะเดินไปทางไหน
ครับ
เรากำลังจะทำอะไรให้มันบ่งไปเลยว่า ในรูปธรรมแล้วเนี่ยอย่างนโยบายในเรื่อง การจัดการการบริการโรงพักเราจะทำอะไรผมยกตัวอย่างว่า ในห่วงต้นเนี่ยบอกว่าจะไปเปลี่ยนยกเครื่องภายในเวลา3เดือนมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ผมบอกว่าเราค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่าชัดเจนในเรื่อง รูปธรรมผมยกตัวอย่างว่าสมมติคนเดินขึ้นมาบนโรงพักเนี่ย ให้บริการที่ดีดียังไงนี่มันวัดลำบาก
ครับ
ว่าเอาในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเอาเป็นว่าตำรวจสวัสดีชาวบ้านให้ได้ก่อน
อืม
ทำตัวเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับโชคดีครับผมบอกเอา3คำเนี่ย
ครับ
ใน3เดือนเนี่ยตุลาพฤศจิกาธันวาสิ้นเดือนธันวาเอาให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมีทีมเฉพาะกิจไปสุ่มดูที่ว่าทำแค่นี้ทำได้ไหม
ประเมินผลอีกทีครับ
ประเมินผลแต่เราจะไม่ประเมินผลแบบเป็นทางการเราจะอาศัยเครือข่ายของเราเนี่ยภาคประชาชนก็ตามสื่อมวลชนก็ตามเนี่ย
ครับ
อาจจะมีการสอดกล้อง แอบไว้นะฮะอันนี้ไม่ได้ไปจับผิด
ครับ ครับ
แต่ไปจับถูกนะฮะจับถูกคือเรามีนโยบายว่า นโยบายอย่างเงี้ย ถ้าใครปฏิบัติตามเราจะมีรางวัลให้ไปจับถูกนะฮะ
ครับ ครับ
คำง่ายๆแค่3คำสวัสดีขอโทษ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแล้วก็โชคดีครับอะไรง่ายๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่ฟังดูแล้วเหมือนกับไม่มีอะไร แต่ลองทำจริงๆและทำแบบไม่ต้องรู้จักกันเลยเนี่ยไม่ต้องรู้จักว่าไอ้คนเดินขึ้นมาเป็นตาสีตาสาที่ไหนทำงี้คนทุกคนถ้าทำได้เป็นอนุมัติผมว่า ผมเดินก้าวต่อไปได้แล้วแต่ถ้าเกิดแค่นี้ทำไม่ได้เนี่ยก้าวต่อไปผมก็ต้องมาพิจารณากลยุทธ์ใหม่แล้วว่าจะทำไงถึงจะยั่วให้คนของเราเนี่ยทำอย่างนั้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เราเอานโยบายของท่านผบ.ตร.ของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ครับ
2เนี่ยมาแปลงเป็นกลยุทธ์มาแปลงเป็นวิธีปฏิบัติซึ่งผม รายงานไปยังท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ตลอดห้วงเวลาว่าเดือนนี้เราเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์เดือนนี้เสร็จกี่เปอร์เซ็นต์ถึงสิ้นเดือนธันวาซึ่ง เสร็จสิ้นของนโยบายเร่งรัดท่าน3เรื่องแล้วเนี่ยถ้าผมยังไม่เสร็จผมควรจะมีการซ่อมเสริมยังไง ผมคิดว่าเราอยู่ในโลกของความเป็นจริงที่ว่าอาจจะไม่เสร็จ 100% แล้วไม่เสร็จแล้วเราจะทำยังไงผมมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนครับ
นั่นก็คือนโยบายที่สามงานต่อแนวความคิดหรือแนวนโยบายจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2นะครับแล้วนโยบายส่วนตัวที่ท่านผู้การมองเห็นในขวบปีนี้นะครับหรือว่าขวบปีหน้าที่ท่านผู้การอยากให้มันเกิดที่จังหวัดสระแก้วเราเนี่ยมียังไงบ้างครับ
ครับ ผมขอย้อนไปที่วิสัยทัศน์ของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนท่านบอกว่าเป็นตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชน
ครับ
ผมจับตรงนั้นเนี่ย มาสร้าง ให้ตำรวจสระแก้วเป็นตำรวจมืออาชีพอย่างแท้จริงนะฮะคำว่าเป็นตำรวจมืออาชีพอย่างแท้จริงในบริบทของความเป็นสระแก้วเนี่ย มันอาจจะต้องแตกต่างจากความเป็นตำรวจจันทบุรีชลบุรีตำรวจกรุงเทพเพราะว่าอะไรสระแก้วเป็นเมืองชายแดน
ครับ
ตำรวจมืออาชีพแบบสระแก้วเป็นอย่างไร มืออาชีพของผมมันเป็นได้5อย่าง
ครับ
ต้องมีความรู้รู้ดีรู้จริง
อืม
ต้องมีทักษะ
ครับ
ต้องมีการต้องมีประสบการณ์นะครับต้องมีคุณธรรมและข้อที่5คือมีภาพลักษณ์ดีนะครับ
อืม
ผมเอาง่ายๆก่อนถ้าเกิดจะพูดให้ครอบคลุมถึง5เรื่องนี้แล้วบอกว่าตำรวจสระแก้วเป็นมืออาชีพและทำครบ5อย่างนี้มันจะยาว
ครับ
คุยกัน3วันรู้จบเอาง่ายก่อนว่าวันนี้ ข้อที่5ภาพลักษณ์ดี วันนี้ผมคิดว่าตำรวจสระแก้วของผมเนี่ย 70% ภาพลักษณ์เอาแค่ภาพปรากฏนะฮะ
ครับ
คือภาพเนื้อในผมว่า ตำรวจเป็นกิจการที่มีมา100 กว่าปีแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนภายในเวลาผมโม้เกินไปแล้ว
ครับ
เอาแค่ภาพปรากฏว่าเห็นหัวจดเท้า รู้เลยว่าไอ้นี่มันน่าจะเป็นตำรวจสระแก้ว
อืม
เพราะผมสร้างภาพลักษณ์ใหม่ว่า คือเดิมเครื่องแบบตำรวจเนี่ยมันหลายยุคหลายสมัยแล้วก็ไม่ค่อยได้สังคายนากันหัวจดเท้าหมวกบางคนเป็นอย่างหนึ่ง เครื่องแบบไม่ต้องพูดถึงสีผ้าเนี่ย
ครับ
มันทำให้เป็นสีเดียวกันยากมาก
ครับ
นะฮะรองเท้าบางคนใส่รองเท้า คอมแบทรัดท็อปไม่รัดท็อปมันเลอะเทอะไปหมด
ครับ
ผมบอกว่าเอางี้ เอาเป็นแบบแผนเดียวกันเลยเอาอย่างเงี้ย
ครับ
ให้ทำให้ได้อย่างนี้แล้วกันแล้วผมคิดว่าเวลานี้เราเริ่มมาถูกทางแล้ว
ครับ
ทำไมถึงต้องทำงั้นครับถ้าภาพลักษณ์ดีเนี่ยมันสร้างความเชื่อมั่นได้ ผมยกตัวอย่างว่า เปรียบว่าถ้าเกิดเราไปโรงพยาบาลเจอหมอคนหนึ่งเก่งมากเลยแต่หมอใส่รองเท้าแตะเกงขาสั้นเสื้อยืดผมไม่รู้จักหมอคนนี้เลยผมคาดการณ์ไม่ได้ว่าหมอนี่เก่งหรือไม่เก่ง
ความมั่นใจก็หาย
แต่ถ้าเกิดหมออีกคนหนึ่งมาโอ้โหเป๊ะ
ครับ
มีไอ้ที่วัดใส่หูไว้เนี่ยใส่เสื้อกราวแต่งตัวรองเท้าคัชชูเรียบร้อย
ครับ ครับ
ผมว่าคนที่ต้องเก่งแน่เลย
ครับ
คือความเชื่อมั่นมันมีฉันใดฉันนั้นตำรวจของผมเนี่ยต้องสร้างความเชื่อมั่นด้วยรูปลักษณ์ก่อน
ครับ
ใครว่าไม่จำเป็น ผมว่าเป็นเรื่องจำเป็นในสังคมปัจจุบันที่มันเป็นโลกของทุนนิยมโลกของ ประชาชนที่มันเปิดกว้างเนี่ยนะครับรูปลักษณ์มาก่อนแต่เราไม่ได้ละเลยเนื้อหาตำรวจของเราต้องมีความรู้มีทักษะมีประสบการณ์มีคุณธรรม4ข้อนี้
ครับ
มันต้องเร่งสร้างแล้วก็สร้างแบบมั่นคงด้วยแต่ภาพลักษณ์แรกต้องมาก่อน
ครับ ครับ
นะครับ
นั่นนะครับคือบางส่วนนะครับคือนโยบายรวมไปถึงหลักการทำงานของท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะครับช่วงหน้าท่านยังอยู่กับเรานะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ